คิดว่าเจ้าของดัง
อ่า
ตอนนี้หนูอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากนี่แหละพี่น้องที่เบิ้งเฮาตอนนี้หนาจอกับหนาเวทีนี่แหละลูกเพิ่นผลักดันเฮา
ปาดบ่ธรรมดา
เพิ่น ส่งเสริมเพิ่นอยู่ทรงแม่น้ำย่อมมีต้นกำเนิดกลัวสิไหลมาฮอดมื้อนี้ก็ต้องมีที่ไปที่มา
แมน
ให้ลูกตั้งใจเอา
อืม
บนถนนสายทางเส้นนี้
แมน แมนแมน
หนูก็ยังไปได้เยอะไปอีกได้กว่านี้ได้อีกเนาะให้ตั้งใจเอาให้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ชื่นชมนานๆ
อ่า
ให้พ่อได้มึงแย่งไปโดนๆ
ให้เป็นที่รักของแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดว่าจะได้ก็ตามแต่
ค่ะแมน
ก็คือพ่อก็คือพ่อแค่นั้นแหละอีหลาก็คือลูกพ่อแค่นั้นจบ
ลูกลูกก็คือลูก
ลูกแม่นุ่นน้ำกันแค่นั้นแหละ
อ่าลูกก็คือลูกเอาตั้งใจเอาเด้อลูกหลานเด้อลูกหลานหลานสาว
เอา Happy Birthday นะครับวันนี้อันวันเกิดลูกสาว
อ่ะลูกสาวทั้งสามคนให้ซ้ำกันเลยครับ
ให้ซ้ำกัน
ครับ
เออหักแพงคือกัน
อุ๋งอิงลำเพื่อนลำแพนครับให้ซ้ำกัน
นี่คือของขวัญสำหรับคนทำดีนะครับมาเวลาบ่จักกี่เดือนพี่น้องครับสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆแม่ๆพี่สาว
ครับ
ทำเด้อนะครับที่มอบให้กำลังใจนะครับพี่สาวเดนมาร์กนำ
มันเลี่ยมตา
แต่ละป้าแดงอยู่แต่ละประเทศนี้
เอามาดีสิเขา
เอามาแล้ว
อีหลาก้าวไปนี่ท่านได้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเขาไป
ขอบคุณอีกเท่านึงลูก
ขอบคุณเพขอบคุณน้อง
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีเด้อค่ะเด้อตั้งแต่มื้อแรกเนาะค่ะเนาะจนถึงมื้อนี้ก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อถึงว่าสิมีปัญหาอิหยังมากมายพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ยังเป็นเกราะป้องกันหนูตลอด ขอบคุณทุกคนค่ะที่บ่ถิ้มบ่ปะหนูเนาะค่ะเนาะ
ธรรมดาลูกคนหักกับมีคนสั่งมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับอยู่ที่เราที่จะเลือกนะฮะแมนเมืองเอาคนหักเอามานี่หมื่นกว่าคนครับสู้มันบ่หักกันแล้วแต่เขาลูกมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราเราทำดีที่สุดเขาไม่ได้เบียดเบียนผู้ใดเรามีหน้าที่สร้างความสุขให้แฟนๆให้มันว่าให้รถว่าให้เขามีแต่เจริญขึ้นเขามีแต่ดังขึ้นเป็นบ่พี่น้องเพราะว่าพี่ๆน้องๆเขานี่แหละเป็นเกราะป้องกันอบอุ้มเฮานะครับเพราะว่าเรามีหน้าที่สร้างความสุขให้ท่านนะครับไอ้พวกที่มันคิดลบเนี่ยต่างๆก็แล้วแต่เขากลุ่มที่มันคิดลบๆของมันก็แล้วแต่เขาเป็นความสุขของเขาเขาทำแล้วเขาแล้วเจริญก็คิดเป็นเรื่องของเขาแต่เราทำแล้วมีความสุขสร้างความสุขให้สังคมขับกล่อมพี่น้องคนกล่อมโลกให้ลุงป้านาอาหลายคนบอกว่าบ่ได้เมืองคลิปบ่ได้ยินเสียงอุ๋งอิงนอนบ่หลับมีบ่ครับบ่ได้เมืองคลิปอุ๋งอิงบ่ได้ฟังเสียงอุ๋งอิงน้ำตาไหลให้น้ำอุ๋งอิงมีบ่ครับ ขอบคุณความหักแพง ให้หักกันไปโดนๆเนาะ ศิลปินเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับกับฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับซึ่งก็ตั้งโดยคุณพ่อสงกรานต์นามวงศาแม่สุภาพนามวงศา ครับโอ้คิดฮอดบรรยากาศเนาะอีโอ้ย
เราเบิงเฮาอยู่เราเบิงเฮาอยู่
ครับ
เออ
ขอบคุณทีมงานป๋าช่วยเจดีด้วยนะครับยังอยู่ในใจเสมอไม่ลืมพระคุณ
ไม่ทิ้งกัน
นะครับลูกยังสานต่อคือเก่า นะครับวันนี้ผู้ประสานสิบทิศขาดบ่ได้ลืมบ่ได้เลยมาเดียวครับน้องไส้ผมครับ
ครับผม
น้องมาเดี่ยวแสนรัก
ครับ
ครับแล้วก็
พี่กำนันแกะ
กำนันกุ้งกำนันแกะ
กำนันกง
นะครับเฮียแดงสุขสมการค้า
ท่านสทด้วย
นะครับท่านสทจันทร์
ครับ
คำคุณศรีสุขครับแล้วก็ดาบบู้น้ำ
ครับผม
ไปผม
ครับขอบคุณเอามอบโชคให้กับพี่น้องมาที่นี่
ผู้ประสานเอ้า มาบัดนี้เขาสู้กันแจกงวดแจก
มา ได้เวลาเวลาแล้ว แจก
ทองเนาะทองแจกไปแล้วสองเส้นเนาะ
เหลือแปดเส้น
เหลือแปดเส้นเดี๋ยวเราจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่
นะ
นะครับ
เออ
ไอ้จับก่อน
จากก่อนเอา
มาเฮียแดงสุขสมการค้าก่อนนะครับ
เอาสี่เส้น
สี่เส้น
ของท่านสทสี่เส้น
ครับ
เออมา สดๆนะครับพี่น้องครับสดๆอยู่นี่นะพี่น้องเลยเอาเปิดโคเลโคเลนำ เอาทองสก่อน
โอ้เฮียแดงสุขสมการค้าจะมอบรางวัลพิเศษ
นะ มีอ๋อมีรางวัลพิเศษ
เดี๋ยวนะครับเฮียแดง เฮียแดงจะมอบ อ๋อเฮียแดงจะให้ห้าคนคนละหนึ่งพันบาทนะครับ
อ๋อรางวัลรางวัลก่อนที่จะมีทองคำนะครับ
ครับ
ห้ารางวัลหนึ่งพันบาทนะครับคนละหนึ่งพันบาท
เอา เอาในงาน สามรางวัลเอาออนไลน์สองรางวัลคนละหนึ่งพันบาท
อ่าเอาโอเคอันนี้คืออันนี้คือในงานใช่ไหม เอาเอาในงานก่อนพี่น้องครับซื้อบัตรเข้ามาเท่าไหร่ก็ร้อยสี่สิบ
อันนี้บัตรในงาน ครับ
ได้หนึ่งพันบาทกลับบ้านสามท่านใช่ไหม
ครับ
มาสามท่านครับ
อันนี้รางวัลหนึ่งพันบาทจากเฮียแดงนะครับ
อ้าว
รางวัลพิเศษรางวัลพิเศษ
รางวัลพิเศษสูงสูงโคเลโคเล
โคเลเลยลูก ขอให้โชคดีครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ในที่นี้นะครับในที่นี้ครับสามท่านครับ หนึ่งมาแล้ว
ได้แก่คุณ รุ่งชีวาลุ้นลา นะครับ นี่คุณรุ่งชีวาลุ้นลา
รับหลังเวทีรับหลังเวทีนะครับจะได้เร็วนะครับท่านที่สองครับ
รับหลังเวทีนะครับ หรือถ้าใกล้เดินมานี่กับท่านก็โอเคครับ
เออ สองครับ
อันนี้มีแค่บัตรไม่มีรายชื่อครับ
เอา
จับไหมครับ
จับใหม่ครับ
อันนี้คุณจุศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า สี่ สี่ครับคุณจุ อ่ามีเบอร์โทรครับอ่าท่านต่อไปครับอีกหนึ่งรางวัลครับ หนึ่งพันบาทนะครับ คุณพิษณุ ภูลผลครับ ขอบคุณครับผู้โชคดีครับอ่ะ อันนี้รางวัลออนไลน์ครับรางวัลละ หนึ่งพัน บาทนะครับจากเฮียแดงสุขสมการค้าอยู่ขอนแก่นครับพี่น้องครับสินค้าไปเชียงยืนครับสินค้าเป็นตลิดนะครับ สนับสนุนนะครับผลงานเพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหลายเพลงเลยนะครับคุณโชคดีได้แก่ นะครับเฟซบุ๊กชื่อคนที่ใจมันด้านชาครับ หนึ่งพันบาทครับ เฟซบุ๊กคุณปริศนา นะครับ แสนนวลชนนะครับภาษาอังกฤษนะครับอ่าขอบคุณครับอาครบแล้วอ่ะต่อไปเป็นทองคำนะครับ อ๋อหน้างานห้าเส้นออนไลน์เหลือสามเส้นครับเพราะออนไลน์เราจับไปแล้วสอง สองวันต่อกัน เอาหน้างานก่อนครับจะได้ลุ้นน้ำกันอ่ะมา เอาหน้างานครับนี่กล่องนี้ครับหน้างานอ่า ไม่มีชื่อครับ ทองอยู่ไหนครับเอามาให้สดๆเลยนะครับทองครับถ้าอยู่ในวิ่งเอามาเลยครับ ทองนะครับถ้าได้เอาวิ่งมาคนไหนไม่ทันไปรับหลังเวทีครับ คนที่ได้รับทองผู้โชคดีคนแรกครับอยู่ในงานชื่อนางกนกวรรณศรีคังไพครับอยู่ใสครับ ถ้าเห็นเราวิ่งมาเลยนะครับถ้าทันก็รับตรงนี้เลยถ้าไม่ทันรับหลังเวทีครับ ทองเส้นที่สองครับ โอ้เป็นตำรวจบอก จ่าปอ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า สี่ สี่ หนึ่งครับจ่าปอครับ สองเซนแล้วครับอ่า เหลืออีกสามครับ รายชื่อผู้โชคดีครับคุณคำจันทร์วิรินโทครับ มาเลยครับถ้าอยู่แลมาเลยครับ ถามมาว่าท่านหลังเวทีครับ
ใช่หรอ เดี๋ยวนะครับต้องมีอ้างนะครับต้องมีอ้างอิงด้วยนะครับ
คุณจุ อ่าอ้าวขอเบอร์โทรอ่าเบอร์โทรด้วย
อ่า
เพราะว่ามีคุณจุ
อีกสองรางวัล ไม่มีชื่อครับ
เอาไม่มีชื่อ
ไม่มีครับไม่มีมีชื่อชื่อไม่มีเบอร์โทรไม่มีนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เสือนี่กล่องซูมเบิ้งครับพี่น้องครับนี่
อ่า
บ่มีนะครับไม่มีชื่อไม่มีเบอร์โทรนะครับ ผู้โชคดีท่านต่อไป
ได้แก่คุณวิสันอุดมศักดิ์ครับ แลนมาเลยครับแลนมาเลยครับ
อีกหนึ่งรางวัล หน้างานนะครับหน้างานอีกหนึ่งรางวัลนะครับ หนึ่งรางวัลผู้โชคดี นางไกรสอนชินวงศ์ครับ
ขอบคุณครับ
ไกรสอนชินวงศ์นะครับอ่ะหน้างานต่อไปเป็น
จบแล้ว
ออนไลน์
ครับเฮียขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณแดงนะครับคุณโจการค้า
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเป็นอุ๋งอิงกับพ่อโจเป็นคนจับ
ทองเหรอ
แจกทองออนไลน์
เอออ่ะ สามรางวัล
สามรางวัล แม่นุชอ่ะ
แม่นุชรางวัลหนึ่งบอสโจรางวัลหนึ่งอุ๋งอิงรางวัลหนึ่งมา
เอาแม่นุชจับรางวัลแรก ขอให้โชคดีนะครับ
เอาอุ๋งอิงมาก่อนลูก
ขออนุญาตนะคะ
ยกขึ้นเลยลูก
ยกขึ้นเลยจกเลิกเลิกลูกโจกเลิกเลิกลูกโจกเลิกเลิก
คุณนะคะ
ออนไลน์นะครับออนไลน์ขันภาษาไทยข่อยอ่านขันภาษาอังกฤษเอาแต่ไผสีอ่านเด้อบัดนี้นี่
ออนไลน์สามรางวัลนะครับ